นางร้ายตัวแม่กิ๊ก สุวัจนี โพสต์รูปเปรียบเทียบให้กำลังใจคนลดน้ำหนัก นางร้ายตัวแม่อย่างกิ๊ก สุวัจนี ที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ เพราะต้องการใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆและครอบครัวไปนานๆ เพราะเธอเคยอ้วนมากๆ หนักถึง แปดสิบ กิโลกรัม แต่ปัจจุบันนี้เธอเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของเธอจนน้ำหนักลดลงเหลือ ห้าสิบสาม กิโลกรัม และถึงแม้ว่าทุกครั้งที่เธอถูกเชิญไปออกรายการไหนๆ เธอก็จะบอกเคล็ดลับการลดน้ำหนักของเธออยู่เสมอ แต่ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนั้น ก็จะโพสต์คลิปออกกำลังกายให้แฟนคลับดูอยู่ตลอด ล่าสุด เธอก็ได้โพสต์ให้กำลังใจคนที่กำลังลดน้ำหนัก และนำรูปที่เธอเคยน้ำหนักมากที่สุดในชีวิต มาเปรียบเทียบกับรูปที่เธอลดน้ำหนักลงได้แล้วให้เป็นแรงบันดาลใจกับใครอีกหลายๆคน โดยมีข้อความว่า เผื่อว่าหลายคนที่ท้อ พอหันมามองรูป มันจะได้มีกำลังใจขึ้นมา ปัจจุบันมีน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม มันจะค่อยๆลดลงนะคะ ใช้เวลาไม่น้อยเลย กว่าน้ำหนักจะลงได้ ท้อไปก็หลายหน ดีแตกก็หลายหน จนคิดว่าไม่ไหวละ สู้ๆต่อไป ซุปเปอร์มัมทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ